เมียงเมตาภาระนังเรอมาส อานิโรธมิตจงเป็นผู้ให้มีทโทษโดยทียอาตนาปริหารามีจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดตาเพชตาจุติตา